สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับแจ้งผู้สูงอายุประจำวันที่ 24 พฤษภาคม 2565 วันนี้เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิ์และก็สวัสดิการของผู้สูงอายุซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับผู้สูงอายุทั่วประเทศควรที่จะรู้กันไว้นะครับก็มีอยู่ทั้งหมด 16 สิทธิ์ ข้อที่ 1 เป็นด้านการแพทย์และก็สาธารณสุขนะครับโดยที่มีการจัดช่องทางพิเศษเฉพาะเพื่อให้ผู้สูงอายุได้รับการบริการที่สะดวกและก็รวดเร็ว 2 เป็นด้านการศึกษาการศาสนาและก็ข้อมูลข่าวสารนะครับซึ่งก็มีการจัดศูนย์การเรียนรู้ในชุมชนและก็ให้มีหลักสูตรการศึกษาเกี่ยวกับผู้สูงอายุก็ตั้งแต่การศึกษาขั้นพื้นฐานถึงขั้นอุดมศึกษาอย่างต่อเนื่องไม่ว่าทั้งในระบบนอกระบบและตามอัธยาศัยรวมถึงมีรายการต่างๆเพื่อผู้สูงอายุด้วยนะครับข้อที่ 3 เป็นสิทธิด้านการประกอบอาชีพฝึกอาชีพที่เหมาะสมซึ่งผู้สูงอายุก็จะรับข้อมูลคำปรึกษาข่าวสารตลาดแรงงานการจัดหางานรับสมัครงานบริการข้อมูลทางอาชีพตำแหน่งว่างงานการอบรมและก็ฝึกอาชีพโดยมีศูนย์กลางข้อมูลทางอาชีพและก็ตำแหน่งสำหรับผู้สูงอายุเป็นการเฉพาะที่สำนักงานจัดหางานทุกแห่งข้อที่ 4 เป็นด้านการพัฒนาตนเองการมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมการรวมกลุ่มในลักษณะเครือข่ายและก็ชุมชนซึ่งก็เป็นการส่งเสริมและก็สนับสนุนกลุ่มหรือว่าชมรมผู้สูงอายุให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคมภายในชุมชนหรือว่าระหว่างชุมชนและก็การส่งเสริมใช้ศักยภาพของผู้สูงอายุโดยการเพิ่มการจัดกิจกรรมทางกีฬานันทนาการและก็การถ่ายทอดภูมิปัญญา 5 เป็นด้านการอำนวยความสะดวกและก็ความปลอดภัยในอาคารสถานที่ยานพาหนะบริการสาธารณะอื่นนะครับซึ่งผู้สูงอายุจะได้รับการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุการดูแลช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่การบริการสะดวกรวดเร็วและก็ปลอดภัยการจัดพาหนะอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุ 6 เป็นด้านการลดหย่อนค่าโดยสารและก็การอำนวยความสะดวกในการเดินทางการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งผู้สูงอายุก็จะได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคาทุกขั้นตลอดทางทุกสายไม่รวมค่าธรรมเนียมระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนกันยายนโดยผู้สูงอายุไม่ต้องเข้าแถวรอซื้อตั๋วมีที่นั่งรอรับตั๋วพนักงานช่วยยกสัมภาระ ในส่วนของ Airport Rail Link นะครับผู้สูงอายุก็จะรับการลดค่าโดยสารให้ผู้สูงอายุครึ่งราคานะครับโดยใช้บัตรผู้สูงอายุหรือว่า Senior Card และก็ยกเว้นค่าโดยสารวันผู้สูงอายุแห่งชาติ 13 เมษายนของทุกปีสำหรับรถไฟฟ้าใต้ดินหรือว่า MRT นะครับซึ่งผู้สูงอายุก็จะได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคาเป็นไปตามข้อบังคับที่กำหนดและก็ยกเว้นค่าโดยสารวันผู้สูงอายุแห่งชาติ 13 เมษายนของทุกปี ในส่วนของรถไฟฟ้า BTS นะครับผู้สูงอายุก็จะรับลิฟต์บริการที่สถานีหมอชิดสยามอโศกอ่อนนุชและก็ช่องนนทรีและในส่วนของรถโดยสารประจำทางหรือว่าขสมกนะครับผู้สูงอายุก็จะรับการลดค่าโดยสารครึ่งราคาไม่รวมค่าธรรมเนียมนะครับตลอดวันแล้วก็ยกเว้นค่าโดยสารในวันผู้สูงอายุแห่งชาติวันที่ 13 เมษายนของทุกปีและก็มีการจัดที่นั่งสำรองเป็นการเฉพาะรถโดยสารบริษัทขนส่งจำกัดหรือว่าบขสนะครับผู้สูงอายุก็จะรับการลดค่าโดยสารครึ่งราคาไม่รวมค่าธรรมเนียมจัดที่นั่งพักผ่อนและก็ห้องสุขาส่วนของเครื่องบินการบินไทยผู้สูงอายุก็จะรับร้อยละ 15 ชั้นธุรกิจร้อยละ 35 ของอัตราค่าโดยสารปกติในชั้นประหยัดสำหรับการเดินทางในวันศุกร์ถึงวันพฤหัสบดีร้อยละ 30 ของอัตราค่าโดยสารปกติในชั้นประหยัดสำหรับการเดินทางวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับรวมถึงการอำนวยความสะดวกขึ้นเครื่องเป็นลำดับแรกนะครับส่วนท่าอากาศยานผู้สูงอายุก็จะได้รับการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกได้แก่ลิฟต์โทรศัพท์ทางลาดห้องสุขามุมพักผ่อนพื้นที่จอดรถรับส่งผู้สูงอายุที่มาใช้บริการดำเนินการตามมาตรการกำหนดให้สายการบินถือปฏิบัติการให้ผู้โดยสารสูงอายุขึ้นเครื่องบินลำดับแรกสำหรับเรือด่วนเจ้าพระยาเรือในคลองแสนแสบแล้วก็เรือข้ามฟากนะครับผู้สูงอายุก็จะได้รับการลดค่าโดยสารครึ่งราคาแก่ผู้สูงอายุที่มาใช้บริการเรือโดยสารประจำทางในแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งได้แก่เรือด่วนเจ้าพระยายกเว้นเรือพิเศษธงเขียวแล้วก็เรือทัวร์ธงฟ้าเรือในคลองแสนแสบแล้วก็เรือข้ามฟากนะครับก็มีหมายเหตุด้วยนะครับผู้สูงอายุต้องมีการแสดงบัตรประจำตัวประชาชนต่อเจ้าที่ก่อนซื้อตั๋วโดยสารบริการขนส่งสาธารณะข้อที่ 7 เป็นด้านการยกเว้นค่าเข้าชมสถานที่ของรัฐซึ่งผู้สูงอายุก็จะได้รับการยกเว้นค่าเข้าชมสถานที่ของรัฐก็อย่างเช่นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติอุทยานแห่งชาติอุทยานประวัติศาสตร์สถานที่ท่องเที่ยวในความรับผิดชอบขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้และก็องค์การสวนพฤกษศาสตร์เป็นต้น 8 เป็นด้านการช่วยเหลือผู้สูงอายุซึ่งได้รับอันตรายจากการทารุณกรรมหรือว่าถูกแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือว่าถูกทอดทิ้งนะครับซึ่งผู้สูงอายุก็จะได้รับการให้คำแนะนำปรึกษาและให้ความช่วยเหลือกรณีผู้สูงอายุที่ถูกทารุณกรรมแสวงหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายและก็ถูกทอดทิ้งจะได้รับการช่วยเหลือตามประกาศของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขการคุ้มครองการส่งเสริมและการสนับสนุนการช่วยเหลือผู้สูงอายุซึ่งได้รับอันตรายจากการทารุณกรรมหรือถูกแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายหรือว่าถูกทอดทิ้งและการให้คำแนะนำปรึกษาดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องในทางแก้ไขปัญหาครอบครัวข้อที่ 9 ก็เป็นการให้คำแนะนำปรึกษาและก็ดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องในทางคดีนะครับและก็ในทางแก้ไขปัญหาครอบครัว 10 เป็นด้านการช่วยเหลือด้านที่พักอาศัยอาหารแล้วก็เครื่องนุ่งห่มให้ตามความจำเป็นอย่างทั่วถึงนะครับผู้สูงอายุก็จะได้รับกรณีผู้สูงอายุที่เดือดร้อนจะได้รับการช่วยเหลือตามประกาศของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เรื่องกำหนดหลักเกณฑ์วิธีการและก็เงื่อนไขการคุ้มครองการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดที่พักอาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่มให้กับผู้สูงอายุตามความจำเป็นอย่างทั่วถึงข้อที่ 11 ผู้สูงอายุก็จะได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของเงินเบี้ยยังชีพนะครับ ข้อที่ 12 ผู้สูงอายุก็จะได้รับการสงเคราะห์ในการจัดการศพตามประเพณี ข้อที่ 13 ก็เป็นการจัดบริการสถานที่ท่องเที่ยวการจัดกิจกรรมกีฬาและก็นันทนาการตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติได้มีการประกาศกำหนด ข้อที่ 14 เป็นด้านศาสนาศิลปวัฒนธรรมก็มีการจัดบริการเพื่ออำนวยความสะดวกด้านพิพิธภัณฑ์โบราณสถานหอจดหมายเหตุแห่งชาติและการจัดกิจกรรมด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติมีการประกาศกำหนดข้อที่ 15 ด้านการลดหย่อนภาษีเงินได้และการลดหย่อนภาษีให้แก่ผู้บริจาคทรัพย์สินเงินให้แก่กองทุนผู้สูงอายุและก็ข้อที่ 16 ด้านกองทุนผู้สูงอายุนะครับซึ่งผู้สูงอายุก็จะได้รับการให้กู้ยืมเงินในเรื่องของทุนประกอบอาชีพรายบุคคลและก็รายกลุ่มสำหรับผู้สูงอายุโดยต้องมีการชำระคืนเป็นรายงวดภายในระยะเวลาไม่เกิน3ปีและไม่มีดอกเบี้ยนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็น 16 สิทธิ์ที่ผู้สูงอายุทั่วประเทศควรที่จะรู้นะครับซึ่งทุกท่านก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทางเว็บไซต์กองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆให้แจ้งเรื่องนี้กับผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ